จึงได้สร้างเป็นพุทธบูชาใน แต่ก็มีประวัติอันเป็นยาวนานฮะแต่การสร้างก็ถือว่าเป็นสิ่ง ที่เป็นอัศจรรย์ใจ อันนี้ก็มันจะมีประวัติให้สืบสาวเรื่องแล้วก็นี่มารีวิวให้เห็นเป็นเพียงเป็นคร่าวๆพอให้เห็นว่าว่าโคผู้คนศรัทธาหลั่งไหลศรัทธาเลื่อมใสพระใสขนาดไหนที่มาพากันมากราบไหว้บูชาขอพรขอบารมี จะมาอธิษฐานจิตแล้วก็มาทำบุญ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาณสถานที่วัดโพไซนะครับวัดโพไซเป็น จุดเป็นวัดสำคัญของจังหวัดหนองคาย วัดโพไซเป็นวัดสำคัญของ หนองคายนะครับมีผู้คนหลั่งไหลกันมาเพื่อจะมาขอพรหลวงพ่อพระใสมีองค์หลวงพ่อพระใส ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถนะครับแล้วก็จะมีคนมากราบไหว้ขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อพระใสจะเป็นจำนวนมากเพราะว่าเรามีประวัติความเป็นมาที่ น่าสนใจแล้วก็ จะพาขึ้นไปดูนะฮะ ขึ้นไปดูในสถานที่หลวงพ่อพระใส นี่นะฮะผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไหว้พระศุกร์ เออพระใสนะครับเมื่อผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไหว้พระใสในเป็นอาณาบริเวณอยู่ใน พื้นที่นะครับด้วยความศรัทธาเลื่อมใสศรัทธา ในองค์พระใสก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด หนองคายของหนองคายนะฮะในเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ ก็จะอัญเชิญพระใสเข้ามา มา แห่รอบเมืองแล้วก็จะ มาสรงน้ำนะครับทำให้โอ้เป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะมีผู้คนมาปกติวันนี้วันศุกร์นะฮะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับคนจะหลั่งไหลกันมา ก็จะมากราบไหว้ขอพรพระเสพระใส ในวัดโพชัย เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองหรือเป็นวัดพระอารามหลวงของจังหวัดหนองคายที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก ก็จะมีการตรวจฆ่าเชื้อด้วยนะครับเชื้อเชื้อโควิด จะมีตู้ การเข้าแถว เราจะเข้าไปในสถานที่นะครับอืม ผ่านช่องทางเข้ามาแล้วก็จะชมข้างในนะฮะ ชมบรรยากาศข้างในหลวงพ่อพระใส เป็นบรรยากาศที่มีพระสงฆ์องค์เจ้าท่านได้ จัดกันเป็นการบริจาคเป็นการทำบุญสุนทานแล้วก็มีต้นโพเงินโพทอง บูชา และด้านด้านนี้ก่อนจะถึง องค์หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระใสนี้ ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพธิ์ไสพระอารามหลวงนะครับ จังหวัดหนองคาย มีประวัติความเป็นมา ที่ ประวัติมาจากมาจากเวียงจันทน์นะฮะมีประดิษฐานอยู่ที่ประเทศเวียงจันทน์ในรัชกาลที่สามเป็นการกบฏช่วงรัชกาลที่สามนี่กบฏ ก็เลยให้ตอนเวียงจันทน์ขึ้น ตรงต่อ ประเทศไทยก็เลยให้รัชกาลที่สามให้มาปราบกบฏ แล้วจึงได้อัญเชิญพระใส ลงพอปราบกบฏเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เดินอัญพระใส มีพระสุขพระเสริมพระใสลงมา เพื่อใจไปประดิษฐานอยู่ที่ กรุงเทพนะครับ พอมาถึง พอพูดคร่าวๆพอมาถึง ในอาณาบริเวณในแถบถิ่นนี้ก็เป็นการที่อัญเชิญไปไม่ได้ฮะทำให้ เปลี่ยน การอัญเชิญไปไม่ได้มีปรากฏการณ์ต่างๆเป็นอัศจรรย์ใจจึงได้อัญเชิญพระใสให้มา ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัยอารามหลวงตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้นะฮะแล้วก็มีคนมากราบไหว้ขอพรขอบารมี กราบไหว้ขอพรขอบารมี แล้วก็มาอธิษฐานในบารมีมาถ่ายรูป ในหลวงพ่อพระใสเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของความศรัทธา เป็นความเลื่อมใสศรัทธาเป็นการขอพรขอบารมีแล้วก็บนบานศาลกล่าวตาม ตามคติความเชื่อของของ ทางพุทธศาสนาว่า มาเพื่อจะมาเป็นสิริมงคลก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับจะจู จะให้ดูว่า เป็นพระพุทธรูปที่สวยสดงดงามฮะ หน้าตักสองคืบแปด แปดนิ้วนะครับความสูงก็ สี่คืบหนึ่งนิ้วนะครับ มีความสวยสวยสดงดงามมาก องค์หนึ่ง ของประเทศไทยเราส่วนแล้วก็พระสุขอันนี้พระใสนะครับพระเสริมนั้นอยู่ในกรุงเทพนะฮะพระเสริมในได้ประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพอันนี้พระใสพระสุขนี่ก็ ยังไม่ปรากฏชัดว่าอยู่ที่ไหน ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีจึงได้มามาแวะนะฮะมาเที่ยวหนองคายจึงได้มีโอกาสจึงได้มาแวะเที่ยวมาแวะชมบารมีของพระหลวงพ่อพระใสนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรขอบารมี มากมายแล้วก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าทำเป็นตั้งโต๊ะบริจาค ผู้คนมาศรัทธาทั่วทั่วสารทิศนะครับแล้วก็รีวิวใน ผนัง ในพระอุโบสถนะฮะ โพธิ์ไสนี่ก็เรียกว่าเป็นประวัติ นี่นะฮะเป็นประวัติการเชิญอัญเชิญพระใสนะครับ อัญเชิญพระใส เป็นการปราบกบฏในครั้ง ในครั้งสมัยนั้นนะฮะทำให้ อันนี้เขาเรียกว่าเวิร์นเวิร์นใส อันนี้ทำให้พระพระพุทธรูปตกลงร่องก็จุดที่เป็นประวัตินะครับพระ ก็มีการ ตกลงในน้ำนะครับ แล้วก็จึงได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐาน อยู่ที่ในหาดแม่น้ำ ก็มีอยู่สองพระองค์อีกพระองค์หนึ่ง แล่นเกวียนไปนะครับเกวียนหักนะครับนี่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 เป็นประวัติของพระใสนะครับ พอเกวียนหักแล้วจึงไม่สามารถที่จะเอาไป ไปกรุงเทพได้นะครับอัญเชิญกรุงเทพได้จึงได้มา มาอัญเชิญมาพระใสนี่อัญเชิญเข้ากรุงเทพก็ทำให้มาถึงสถานที่หนองคายนี้ก็เกิดเกวียนหักพอเกวียนหักแล้วก็ ทำให้ได้อัญเชิญมาไว้ที่ วัดโพธิ์ชัย โพธิ์ชัยแห่งนี้นะครับเนี่ยเป็นประวัตินะครับ มาประวัตินี้ เกวียนให้ เหมือนจะเคลื่อนได้เลยนะฮะแล้วก็จึงมาอัญเชิญมา มาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับสร้างได้อัญเชิญแล้วก็สร้างในเป็นพระอุโบสถ จนถึงปัจจุบัน อันนี้นะฮะ ความเชื่อมโยงของ พระเสริมพระใสพระพระสุขพระเสริมพระใสนะครับ ว่าการการที่พระใสนี้ก็มี เจ้านางหรือว่าลูก พระเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ในในสมัย ในอดีต ในในฝั่ง ลานช้างคือประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ มีมีลูกสาวสามคนจึงได้สร้างเป็นพุทธบูชาใน เพื่อจะเป็นพระสุขพระเสริมพระใสนะครับ แต่ก็มีประวัติอันเป็นยาวนานฮะแต่การ สร้างก็ถือว่าเป็นสิ่ง เป็นอัศจรรย์ใจ อันนี้ก็มันจะมีประวัติให้สืบสาวเรื่องแล้วก็ นี่มารีวิวมารีวิวเพื่อจะเป็น ให้เห็นเป็นเพียงเป็นคร่าวๆพอให้เห็นว่า ว่าโคผู้คนศรัทธาหลั่งไหลศรัทธาเลื่อมใส พระใสขนาดไหนที่มาพากันมากราบไหว้บูชาขอพรขอบารมี ก็มาอธิษฐานจิตแล้วก็มาทำบุญ มาทำบุญสุนทาน มา อันนี้ก็ถือว่าอนุโมทนาบุญสุนทาน อันนี้นะฮะ อันนี้ประวัติการสร้างครั้งแรกนะครับ ประวัติการสร้างครั้งแรกนี่คือพระนางสามพระองค์ของกษัตริย์นะฮะ เป็นการสร้างริเริ่มทีนี้ก็เป็นการหล่อ หล่อองค์ขึ้นมาการหล่อลงแล้วก็เป็นเบ้าหลอมนะครับแก่สามเณร แล้วก็มีพระชีปะขาวคนหนึ่งมาขอที่จะมา มาสูบลมเพื่อจะให้เบ้าหลอมเพื่อจะเท เทพระสุพระเสริมพระใสทั้งสามองค์ แต่สามเณรก็เลยไปบอกพระว่ามีตาปะขาวอยู่คนดีคนหนึ่งคนที่จะ เอ่อไป มาหล่อแต่ว่าพระมองไปแล้วเห็นตาปะขาวเป็นจำนวนมากนะครับสามเณรก็เลยบอกว่ามัน มีอยู่คนเดียวที่มาขอหล่อ ก็เลยให้สูบลมเป็นการเนี่ยมามาขอ ตาปะขาวคนเดียวขอสูบ แต่พอพระขาวตาปะขาวสูบลมแล้วเนี่ยจึงได้ปรากฏการณ์ว่า คนก็เห็นว่าตาปะขาวเป็นจำนวนมากนะฮะ ลงไปแล้วก็ไปเห็นตาปะขาวจำนวนมากที่กำลังสูบแล้วก็เป็นกำลังเทเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว อพอพระลงไปก็เห็นว่าว่าการเทสำเร็จแล้วไม่รู้ว่าตาปะขาวนั้นหายไปไหน จึงได้ปรากฏเป็นพระสุขพระเสริมพระใสที่มีความสวยสดงดงามมากนะครับ อันนี้ด้านนี้ก็เป็นการเขียนประวัติการการเดิน ดำเนินมาจนถึงพระ สุขพระเสริมพระใสมาพระใสมาอยู่ที่ จังหวัด หนองคายของเรานะครับ ก็ทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปพิเศษที่มา มาถ่าย ที่พระใสนะครับถ้า ถูกอกถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ